ตอนนี้แพรอยู่ที่ MBK ค่ะ แพรจะพาคุณผู้ชมมาที่ร้าน HONGMIN เสน่ห์อาหารจีนที่หลากหลายและเป็นตำนาน รังสรรค์คุณภาพความอร่อยมากกว่า 25 ปีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
โอเคคุณบูมก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยว่าทางร้านของเราเนี่ยเป็นร้านอาหารจีนสไตล์กวางตุ้งถูกไหมคะ
ครับผมก็จะมีทั้งอาหารไทยมีติ่มซำครับผมแล้วก็จะเป็นอาหารจีนด้วยครับผม
น่าทานมากๆคุณผู้ชม เราขอเริ่มกันที่ติ่มซำก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ครับผมก็จะเป็นขนมจีบหมูครับผมส่วนด้านข้างหลังก็จะเป็นขนมจีบกุ้งครับตัวนี้จะเป็นฮะเก๋ากุ้งครับผม
ก็นอกจากติ่มซำเรามีอะไรบ้างคะ
ก็ถ้าเป็นตัวด้านโน้นนะครับก็เป็นปลากระพงนะครับผมนึ่งซีอิ๊วครับผมส่วนตัวนี้ก็จะเป็นผัดหมี่ฮ่องกงครับเครื่องก็จะเป็นซีฟู้ดนะครับครับผมส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเป็ดปักกิ่งครับผมตัวนี้จะเป็นไฮไลท์ของ HONGMIN เลย
ในส่วนของน้ำราดเนี่ยทางร้านก็ทำเองด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม
แล้วก็ถัดมาค่ะก็จะมีเป็นเมนูแบบว่าเมนูทานเล่นเนาะ
ใช่ ก็จะเป็นเมนูแบบ Night Life นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นชุดหม่าล่าสติ๊กครับผมใช่ตัวนี้ก็จะเป็นเป็ดแดดเดียวครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นเบคอนครับผมทอดกรอบนะครับ ส่วนนี้จะเป็นตัวแหนมครับ แหนมแดดเดียวนะครับผมใช่ตัวนี้ก็จะเป็นซี่โครงหมูแดดเดียวครับผม
และเมนูนี้ล่ะคะ
ตัวนี้จะเป็นขาห่านโปแลนด์นะครับผมอบบะหมี่ครับผมใช่ตัวนี้ก็อร่อยเหมือนกันครับลูกค้าทางร้านก็สั่งค่อนข้างเยอะครับผม
ส่วนของเนื้อหมูกับเป็ดเนี่ยทางร้านก็คือเลือกใช้เป็นหมูสดอนามัยจากทาง CP แล้วก็เป็ดสดอนามัยจากทาง CP ด้วย
ใช่ครับผมมันอร่อยอะครับผมคุณภาพด้วยครับมันค่อนข้างดีมากครับผม
ทางร้านเขาก็มั่นใจในเรื่องของความสดสะอาดปลอดภัยเนาะ
ครับผม
ที่สำคัญได้มาตรฐานค่ะ โอ้บอกเลยนะคะว่าเมนูเนี่ยครบครันถึงเรื่องความหลากหลายเนาะแน่นอนว่าเขาการันตีความอร่อยที่เปิดมายาวนานกว่า 25 ปี ตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรไหมเอ่ย
ตอนนี้เราก็มีโปรโมชั่นของเป็ดนะครับเป็ดปักกิ่งนะครับตัวละ799 บาทนะครับผมถ้าเป็นลูกค้าสมาชิกนะครับจะลด100 บาทนะครับผม
สำหรับใครที่อยากจะตามแพรมากินอาหารจีนอร่อยๆแบบนี้นะคะสามารถมาได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ก็จะมีสาขาที่นี่นะครับผมเป็นสาขา MBK Center นะครับอยู่ชั้น2นะครับโซน A นะครับผมแล้วก็จะมีอีก7สาขานะครับลูกค้าสามารถไปทานได้นะครับผม
แล้วที่ร้านมีบริการ Delivery ไหมคะ
มีครับผมเป็นทั้ง LINE MAN Grab นะครับผม Lalamove หรือ Shopee Food นะครับแล้วก็จะมีของ Delivery ของทางร้านด้วยนะครับผม
สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไหนบ้างคะ
ก็คือเข้าไปใน LINE แอดของ HONGMIN นะครับผมได้เลยนะครับตัวแอดแล้วก็ HONGMIN ครับผม
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอมาเริ่มชิมที่เมนู signature ของเขาเลยดีกว่านั่นก็คือเป็ดปักกิ่งค่ะ ตัวหนังเนี่ยจะมีความกรอบมากๆค่ะ แล้วก็ในส่วนของน้ำซอสเนี่ยจะได้กลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ แล้วก็มีรสชาติหวานๆเค็มๆคุณผู้ชม ซึ่งแบบว่าเป็นเอกลักษณ์ของร้านนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ อร่อยมากเลย และเมนูนี้นะคะ เนื้อเป็ดผัดพริกไทยดำค่ะนี่ซึ่งทางร้านเนี่ยเขาก็ใช้เป็น เป็ดสดอนามัยจากทาง CP ค่ะ คุณผู้ชมเนื้อนุ่มมากค่ะ แล้วก็เนื้อเนี่ยมีความฉ่ำมากๆเลย พอนำมาผัดพริกไทยดำในสูตรของทางร้านอ่ะคือรสชาติกลมกล่อมมากๆเลย แล้วก็มีความหอมพริกไทยดำค่ะ นี่เดี๋ยวเรามาลองชิมเป็นเมนูทานเล่นกันบ้างดีกว่าค่ะแหนมซี่โครงหมูทอดค่ะ ทานได้เรื่อยๆคุณผู้ชมเพราะว่าเขาจะมีรสชาติของแหนมก็จะมีความเปรี้ยวความอะไรมาตัดเลี่ยนค่ะ เบคอนทอด เนื้อเป็ดแดดเดียว สำหรับร้านนี้นะคะ แพรแนะนำเลยให้คุณผู้ชมเนี่ยพาครอบครัวมาทานค่ะ เพราะว่าเมนูอาหารเนี่ยเขาถูกใจทุกเพศทุกวัยอย่างแน่นอนค่ะ